เลยซุ้มประตู ตะวันชูคอจะพอรออยู่ตรงเมื่อดูคอยพ่อกลับมา
คอยพ่อรออยู่ พ่อกลับมา ใช่ปะ
แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา
แล้วถ้าฟังเสียงฮอมาปั๊บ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 
จะมีบ้านโตมีรถสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังไข่ไก่ พอไปคราวนี้แม่จะยาวนะพวกเราทางบ้านเป็นกำลังใจ
พ่อไปรบ ใช่ปะ
แต่บางคืนแม่แอบเล่นไพ่หนูแกะหลับไปสงสารแม่จัง นุ่งมั่วกัน
ตัวไหน
นวลน้องยิงยิงยานเย็นค่ำอ้อนประจำเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโต